ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ line @horomaster นะครับเพียงแผ่นละ199 บาทเท่านั้นครับ ปรากฏการณ์ดาวราหูย้ายราศีจากราศีพฤษภไปอยู่ราศีเมษสามราศีไหนจะมีผลกระทบมากที่สุดในช่วงนี้ครับในหลักของโหราศาสตร์นะครับต้องพูดก่อนว่าดาวราหูนั้นเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับมัวเมาให้ทายดาวราหูครับซึ่งในหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับดาวราหูนั้นเปลี่ยนแปลงนะฮะทุกๆประมาณ1ปีครึ่งเพราะฉะนั้นแปลว่าก็จะมีอิทธิพลต่อดวงทั้ง12ราศีแต่ว่าในคลิปนี้ครับผมจะหยิบยกนะฮะในช่วงที่ดาวดวงนี้ย้ายราศีแล้วมีผลอย่างไรบ้างต่อคนที่นะเกิดทั้ง3ราศีนี้โดดเด่นมากที่สุดครับ1ครับคนที่ผูกดวงครับกลายเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภครับ ในจังหวะตอนนี้ครับหลังจากวันที่30มีนาคมเป็นต้นไปครับดาวราหูนะฮะโคจรทับจุดเกิดของคุณหรืออยู่ราศีพฤษภของคุณเนี่ยประมาณ1ปีครึ่งนะฮะในช่วงที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นราหูแปลว่าอึดอัดนะมัวเมาทุกข์ใจไม่สบายใจมีเหตุที่ งงงนะเซ็งเซ็งหน่ายๆกับการดำเนินชีวิตนะครับมีเหตุให้โดนหลอกลวงนะฮะบางอย่างบางประการได้หรือชีวิตของคุณในช่วงที่ดาวราหูนั้นทับจุดเกิดมีมุมของการติดขัดครับแต่เมื่อใดก็ตามทีหลังจากวันที่30มีนาคมไปปุ๊บนะครับดาวราหูนั้นย้ายราศีครับไปอยู่ราศีเมษแปลว่าอะไรแปลว่าความทุกข์ใจความอึดอัดใจ สิ่งใดก็ตามทีที่มันรู้สึกว่าพังพูออกมานะไม่ได้ดังใจเนี่ยนะมันจะเริ่มแบบห่างหายค่อยๆเริ่มดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมุมของอารมณ์นะฮะที่แปรปรวนนะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการวิตกจริตนะครับมุมในเรื่องเกี่ยวกับความไม่สบายใจสิ่งใดๆก็ตามทีที่อาจารย์เอ่ยมาตรงจุดนี้ครับจะมีผลของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภครับหลังจากนี้ไปจะพ้นเคราะห์พ้นภัยมากที่สุดในช่วงนี้ครับนี่คือ1ราศีครับราศีต่อไปครับที่มีอิทธิพลมากที่สุดครับที่ต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะครับอีกหนึ่งราศีนั่นคือคนที่ผูกดวงแล้วกลายเป็นคนที่เกิดลัคนาราศี ตุลครับ คนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะฮะในช่วงจังหวะตอนนี้ครับ ดาวราหูนะฮะซึ่งเป็นดาวบาปประเคราะห์ครับ ตอนนี้เนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีเมษในภาษาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยแปลว่าเป็นตำแหน่งพินทุบาท จุดบาทนะของการดำเนินชีวิตนะครับราหูเนี่ยนะฮะเป็นดาวมัวเมาเป็นดาวฝ่ายบาปประเคราะห์นะฮะราศีเมษกับราศีตุลเป็นราศีที่ตรงข้ามกันตามหลักดาราศาสตร์ ถ้าเราวางพระอาทิตย์ไว้ตรงกลางครับ ดาวราหูนั้นนะฮะโคจร ตรงข้ามกับราศีตุลนะฮะในช่วงจังหวะตอนนี้ครับ หลังจากวันที่ 30 มีนาคมเป็นต้นไปบวกไป 1 ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็มีเหตุที่จะต้องพึงระวังไว้เรื่องเกี่ยวกับการทำสัญญา การทำธุรกรรมนะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆ ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวข้องกับคู่ครองหรือคนรักนะครับ ต้องสานสัมพันธ์ให้ดีๆนะฮะ ใครที่อึดอัด ใครที่ไม่ใช่คู่นะฮะ มันจะจางหายไป เขาจะออกจากชีวิตเราไปนะ แต่ถ้าใครที่เป็นคู่กันในช่วงจังหวะนี้ต้องอดทนนะครับ หรือแม้แต่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำสัญญา การทำธุรกรรมต่างๆ ก็ต้องระวังไว้เป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงหลังจากวันที่ 30 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ นี่คือ1ราศีที่อาจจะมีผลกระทบมากที่สุดครับ และอีก1ราศีครับในช่วงจังหวะตอนนี้ครับ ที่ต้องระวังไว้เช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือคนที่ผูกดวงแล้ว กลายเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีมีนครับ คนที่เกิดลัคนาราศีมีนนะฮะดาวราหูนั้นนะฮะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษนะครับในหลักของโหราศาสตร์บอกว่านะฮะดาวราหูนั้นที่อยู่ราศีเมษนั้นอยู่ในภพการเงินของคนที่ผูกดวงแล้วเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีมีน ภาษาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพระราหูคนทรัพย์แปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีมีนนะฮะต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายนะครับ ใครก็ตามทีอาจารย์ เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะในเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะคุณก็ต้องระวังไว้เป็นพิเศษ คุณอาจจะใช้จ่ายเยอะมากขึ้นกว่าเดิม แต่มันไม่ได้แปลความหมายว่านะฮะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับมันจะแย่ ตรงจุดนี้ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละท่าน แต่โดยเหตุการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับการดูดวงก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่มีดาวราหูอยู่ในตำแหน่งนี้เขาเรียกราหูค้นทรัพย์ มีเหตุให้ใช้จ่ายจุกจิก มีเหตุในเรื่องเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดลัคนาราศีมีนนะฮะในช่วงจังหวัดตอนนี้ต้องอดทนอดกลั้นนะของที่อยากได้บางอย่างปุ๊บเนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้จ่ายซะ สิ่งใดก็ตามทีที่มันจำเป็นก็ใช้ไปนะฮะหรืออีกมุมหนึ่งในมุมในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขนะครับ อาจารย์ก็แนะนำว่านะจงหาเรื่องที่เป็นหนี้อะไรบางอย่าง สมมุติว่าคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะมีเงินเดือนสัก 15,000 20,000 อย่างเงี้ยนะฮะ อาจจะต้องผ่อนบางอย่างแก้ดวงอาจจะผ่อนทองไหม อย่างเงี้ยนะถึงจะมีเสียดอกเบี้ยแต่ว่าก็มีทรัพย์สินที่เป็นมูลค่าที่มันคงที่และมีมุมของเพิ่มขึ้นด้วยนะเก็บไว้กับตัวเราอย่างนี้เป็นต้นนี่คือการแก้ดวงหรือบางคนบอกอาจารย์ราหูค้นทรัพย์แล้วนะอยากที่จะมีบ้านยังไม่มีบ้านเลยนะก็เอาให้ราหูมันค้นทรัพย์นะไปจ่ายในเรื่องเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยบ้านไปแต่มีบ้านอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดนะฮะลัคนานะราศีมีนเนี่ยนะฮะต้องหาเรื่องเป็นหนี้แล้วมันจะโอเคแต่สมมุติว่าอาจารย์ ไม่สร้างเรื่องสร้างราวนะ อยากอยู่ไปชีวิตไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะมีเหตุไงเหตุในเรื่องเกี่ยวกับการเป็นหนี้อะไรบางอย่างบางประการโดยแบบปุบปับฉับพลันทำให้คุณนั้นมีมุมที่จะมีปัญหาได้นะครับนะบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยอาจจะเป็นหนี้นะแทนคนอื่นเขาเป็นไปได้ด้วยนะฮะเธอ ช่วยค้ำประกันหน่อยนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะและคุณก็นะตกกระไดพลอยโจรนะฮะเพราะความสนิทชิดเชื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ทำให้คุณนั้นเป็นหนี้เป็นสินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยองค์ประกอบแล้วคนที่เกิดลัคนาราศีนี้เนี่ยนะฮะนอกจากนะจะเป็นหนี้นะจากการที่ตัวเองเป็นคนก่อเกิดแล้วอาจจะมีเหตุนะฮะของการที่เป็นหนี้นะจากคนรอบข้างนะเป็นตัวที่ทำให้คุณนั้นเป็นหนี้ด้วยบางทีเป็นหนี้พ่อแม่ทำเรื่องนะ อะไรบางอย่างนะเราก็ต้องมาช่วยชดใช้นะเราเพิ่งรู้ความจริงเนี่ยเหมือนหนังไทยอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะจะต้องอดทนนะครับเพราะ ในมุมนี้นะที่อาจารย์บอกเนี่ยนี่คือ3ราศีนี้ที่อาจจะมีผลกระทบมากที่สุดครับใน12ราศีแต่ทุกๆราศีนะฮะก็มีเหตุที่ราหูจะอยู่ตรงจุดไหนของดวงชะตาชีวิตต้องมาดูดวงเป็นการส่วนตัวว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเอาละฮะใครที่อยากที่จะติดต่ออาจารย์ภู่เป็นการส่วนตัวก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ